โอเคครับผมแล้วก็ขอกล่าวสวัสดีกันด้วยครับก็กลับมาพบกันเดิมกับ DVG Channel กันกันใช้ไงพวกผมก็พบกับเกม Roblox เกมแบบมีชื่อว่า Squid Game Challenge นะครับผม วันนี้ Squid Game Challenge นะครับผม แมปนี้ก็มาเราก็อยู่ในแมปที่เรียกง่ายๆว่าเป็นแมปเดียวเลยนะครับนั่นก็คือแมปนี้นะครับผมเห็นไหมครับว่าแมปอะไร <laughs> แน่นอนครับผม ไฟเขียวไฟแดงนั่นเองนะครับหรือ A I O U หยุดนั่นเองนะครับผม Red light. โดนยิงนะครับ <laughs> โดนยิงไปอีกสองคนนะครับ บางคนก็ชนะนะครับ เอ๊ะทำไม เชื่อว่าอันนี้ก็เป็นแมปเดิมแบบนี้ครับเห็นหัวตุ๊กตาอยู่เนาะ หวังว่าพวกเองหวังว่ามันไม่ทำพวกแกหรอกนะ แน่นอนนะครับ วันนี้ก็เป็นวันฮาโลวีนนะครับเอ้ยเกือบเกือบจะใกล้ฮาโลวีนแล้วเนาะ
Red light. Green light.
โอเคครับที่เหลือเราก็รอนะครับผมรอเวลาหมดนะครับให้
Red light.
ให้ผู้เล่นก่อนนะครับอันนี้ว่าดีแมปนี้ผมเล่นมามาก็มาแล้วเนาะ
Green light.
ก็โอเคตอนนี้ผมมีเงินประมาณ เจ็ดพัน หนึ่งพัน หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า นะครับ ก็ผมว่าผมว่าผมคงสามารถซื้อชุดได้หรอกอยู่หรอกนะเนี่ยมันจะมีบอกว่าเราซื้อชุดได้นะครับ อันนี้คืออะไร ซื้อได้ใช่ไหม ลองซื้อดูก่อนก็ได้นะ เฮ้ยเฮ้ยเราเราเราต้องเสีย Robux เปล่าวะ กลัวต้องเสียไม่ต้องหรอกซื้อชุดไปเลยตอนนี้ก็เล่นมาแล้วครับอันนี้ผมก็จะซื้อชุดเลยดีกว่า อ่าโอเคครับใส่ไปเลยนะ ครับ
The first game,
อ่าเรียบร้อย
you will be playing red light, green light. You are allowed to move forward when it shouts out green light.
ไม่มีคนซื้อชุดเลย ครับผมก็ มี
Stop when it shouts red light.
แมปนี้นะครับผม Red Light Green Light นะ
If your movement is detected afterwards,
เดี๋ยวนะเอ้า
you will be eliminated.
ทำไมภาพ
Those players who cross the finish line without being eliminated within the five-minute playtime will pass this round.
ทุกคนพร้อมนะ โอเค เตรียมตัว เตรียมตัวครับ ประจำที่ไป
Green light.
วิ่งครับวิ่งครับวิ่ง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 ไฟเขียวไฟแดงไหมไฟแดงไหม
Red light.
ไฟแดงครับโอเคครับก็มีผู้ผู้เล่นโดนกำจัดไปนะครับผมก็ทยอยโดนกันนะครับ
Green light.
ระวังให้ดีๆระวังดีๆครับ หยุดหยุดกูเราว่าเราหยุดก่อนที่จะเล่นไร อ่าครับผมก็มีคนโดนกำจัดไปเรื่อยๆนะครับผม ผู้รอดผู้รอดไม่รู้ว่าเป็นใครนะครับ รอ green light green light ไปไปไปเอาเอาเอาทำไมไม่ไปอ่ะเฮ้ยนั่นไงเรียบร้อยครับผมโดน เฮ้ยอะไรอันนี้ไม่รู้ว่าผมก็ปิดไปเลยนะครับ นะครับ ถ้าจะไม่ผิดถ้าเราชนะน่าจะได้เงินแล้วเรานะ ครับก็กลับมาอยู่ในแมปเดิมนะครับเมื่อกี้ อันนี้ครับก็เป็นหัวตุ๊กตานะครับ ตอนนี้เราก็อ๋อเฮ้ยเราเป็นผู้คุมอ๋อเดี๋ยวนะต้องมีคนหนึ่งเป็นผู้คุมได้ด้วยเหรอวะ ครับอันนี้ก็เป็นชุดแต่ละชุดเนาะที่เราสามารถซื้อได้นะครับมันจะมีเนี่ยชุดที่เราใส่คือแบบปัจจุบันแบบว่าปกติเนาะ แต่อันนี้อันนี้ส่วนเราก็เป็นอันนี้ถ้าเราตอนนี้ผมซื้อเสื้อสีม่วงแล้วต่อไปก็จะพัดที่สองน่าจะเป็นเสื้อสีน้ำเงินเนาะแล้วก็จะเป็นเสื้อสีแดงสีเขียวแล้วก็สีดำนะครับหรือไม่ก็สีเหลืองแต่ที่น่าได้นะก็น่าจะเป็นแบบว่า โอ้แล้วก็จะมีแบบว่าเราสามารถใส่ชุดผู้คุมได้เราใส่ชุดแบบเออฟรอนต์แมนก็ได้นะครับแต่มันต้องเป็นแบบโอ้สามสิบห้า เค อะต้องเป็นแบบสามสิบห้า เค อะไรเงี้ยนี่น่าเจ็ดสิบห้า เค อ่ะโอ้โหแล้วนี่ก็น่าจะแบบหนึ่งร้อยละหนึ่งร้อย เค น่าจะแบบแพงสุดน่าจะเป็นตุ๊กตาเนี่ยที่แพงแพงสุดอะไรอันนี้คืออะไรอะ อะไรอุ๊บ อุ๊บอะไรเงี้ยเราก็มีมีแบบแบบแบบประมาณผีอะไรเงี้ยแบบว่าเหมือนว่าอะไรนะ หมวก นี่เราเราก็สามารถซื้อผมได้เราก็สามารถซื้อผมได้ไม่ใช่เหรอ เออเว้ย ก็ได้อยู่หรอกนะ มีการซื้อหมวกได้นะครับก็ได้อยู่ งานนี้นะครับพูดได้คำเดียวว่าต้องรอผู้เล่นต้องเล่นให้จบก่อนจนกว่าจะเรียกง่ายว่า ชนะเกมนะหรือไม่ก็ต้องมีคนที่ต้องถูกกำจัดหรืออะไรนะครับ ก็ต้องรอรอดูกันนะ โอเคครับ เวลาใกล้เดิน แล้วครับเวลาใกล้หมดแล้วเนาะ
The first game,
หมดเรียบร้อยครับไป
you will be playing red light, green light.
อาจมีเหมือนเดิมว่ามีเสียงคนพูดนะครับผม
You are allowed to move forward when it shouts out green light.
รอ ครับผม พูดได้คำเดียวว่า
Stop when it shouts red light.
รอ เอาก็ต้องรอนะครับรอ
If your movement is detected afterwards, you will be eliminated.
รอครับผม
Those players who cross the finish line without being eliminated within the five-minute playtime will pass this round.
เหมือน เดิมครับ ก็เหมือน เดิมก็ ระหว่างทางก็มีคนประประกาศพูด เหมือนเดิมนะครับ แต่แล้วเอ้ยพวกนายมีเงินนะพวกนายทำไมไม่ซื้อชุดใหม่ของพวกนายล่ะ อ่า นะครับ ก็ต้องรอดูกันนะครับ ไป ไป ไปวิ่ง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  วิ่ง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 หยุด อ้าว โดนอีก โดนอีกแล้ว โดนอีกแล้ว แหม เราหยุดไม่ทัน ไม่รู้ว่าผมจะเอาไม่รู้ว่าผมสามารถไม่รู้ว่าผมจะเอาชนะด่านนี้ได้หรือเปล่านะครับ เข้ามาดูกันนะครับผมแบบนี้เนาะ ไม่รู้ผมสามารถเอาชนะด่านนี้ได้หรือเปล่านะอันนี้ก็ต้องมารอดูกันเอาเองเนาะ ว่าผมสามารถเอาชนะได้หรือเปล่านะครับ นะครับ โอเคครับก็โดนกำจัดไป นะครับไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่าเนาะ ต้องรอดูกันเอาเองนะครับ ไม่รู้ว่าจะรอดหรืออะไรนะครับ ไม่รู้ว่าจะรอดหรืออะไรนะครับไม่รู้ว่าอะไรเนาะ ก็ต้องรอดูกันเนาะว่าจะรอดหรือว่าอะไรยังไงนะครับ ผมดูทรงแล้วผมว่าน่าจะไม่รอดอะไรแบบนี้
The first game, you will be playing red light, green light. You are allowed to move forward when it shouts out green light. Stop when it shouts red light.
รอเหมือนเดิม ครับรอ
If your movement is detected afterwards, you will be eliminated. Those players who cross the finish line without being eliminated within the five-minute playtime will pass this round.
ต้องรอดูเอานะครับ ต้องรอดูเอาครับ ว่าผมสามารถเอาชนะเกมนี้ได้หรือเปล่านะครับ โอเคครับ เตรียมตัวครับ สามสองหนึ่งไป วิ่ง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  วิ่ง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  วิ่งเฮ้ยเอา ตายอีกแล้วครับ โอเคครับก็มีประมาณนี้เนาะก็พูดได้คำเดียวว่าผมแพ้เนาะก็ไม่เป็นไรครับก็โอเคใครชอบคลิปนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมก็อย่าลืมกระทืบไลค์ยับผมก็โอเคครับอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับผม